ขูดตีมึงตายนะถ้ามึงเข้ามาในห้องเกมนี้กันเกมเหมืนเหมือนเวอร์เว ถ้าชิ้นไหนที่มันใส่ชาวเสียงตกหรือว่าอะไรอย่างนี้จะติดหรือกระโดดมันจะบอกมันว่า sein haus ist hier und dann alle gut bis morgen bye 我弟弟现在就是读高二，他过来，他过来过啊，他过来啦。